ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงกลางป่าลึกต้นไม้นี้ มีประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่าต้นไม้นี้ถูกใช้เป็นสถานที่ในการประหารชีวิตนักโทษ และคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดวิญญาณของคนเหล่านั้น จึงถูกฝังไว้ใต้รากของต้นไม้ความโกรธแค้นและความทุกข์ทรมานของพวกเขาทำให้ต้นไม้นี้กลาย เป็นต้นไม้อาถรรพ์ที่ใครก็ตามที่กล้าไปลบหลู่จะต้องพบกับความตายที่น่าสยดสยอง วันหนึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นจากเมืองใหญ่ตัดสินใจเข้ามาสำรวจป่าแห่งนี้ แม้จะได้ยินคำเตือนจากชาวบ้านพวก เขาไม่เชื่อเรื่องต้นไม้อาถรรพ์และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น เมื่อพวกเขาไปถึงต้นไม้อาถรรพ์ที่ดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยรากที่พันกันยุ่งเหยิงหนึ่งในกลุ่มได้ตัดสินใจล้อเล่นกับต้นไม้ โดยเอากระดาษเขียนคำด่าทอไปผูกไว้ที่กิ่งไม้ เขาไม่รู้ว่าการกระทำนี้จะนำพาความวิบัติให้เกิดขึ้นกับพวกเขา คืนนั้นขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆต้นไม้ทุกคนต่างเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆเสียงกระซิบที่มาจากทิศทางที่ไม่แน่นอนเสียงเหล่านั้นดูเหมือนจะออกมาจากรากของต้นไม้และแผ่กระจายไปทั่วป่า เจ้าทำผิดแล้ว เจ้าจะต้องชดใช้ เสียงกระซิบนั้นทำให้พวกเขาขนลุกราวกับว่ามีใครบางคนกำลังตามพวกเขาอยู่และในคืนนั้นทุกคนเริ่มฝันร้ายที่เหมือนจริงพวกเขาฝันเห็นใบหน้าของวิญญาณที่ถูกประหารและถูกฝังไว้ใต้รากของต้นไม้วิญญาณเหล่านั้นเต็มไปด้วยความโกรธและต้องการล้างแค้น หลังจากที่เพื่อนในกลุ่มล้อเล่นกับต้นไม้โดยผูกกระดาษคำด่าทอไว้บนกิ่งไม้พวกเขากลับมาที่แคมป์ในป่าความรู้สึกที่เคยเป็นการท้าทายเรื่องเล่าของคนในหมู่บ้านกลับเริ่มเปลี่ยนไปทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไปราวกับว่ามีบางอย่างกำลังจับตามองพวกเขา คืนนั้นพวกเขาทั้งหมดเริ่มฝันร้ายฝันเห็นใบหน้าของวิญญาณที่เคยถูกประหารชีวิตที่ต้นไม้นี้ใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้นเสียงกระซิบจากรากไม้ดังขึ้นมาในฝันของพวกเขา เจ้าลบหลู่และเจ้าจะต้องชดใช้ เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้าแต่ละคนต่างรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าราวกับไม่ได้หลับมาทั้งคืนแต่ความฝันที่พวกเขาเห็นกลับเหมือนจริงมากเกินไปทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ไม่อยากจะยอมรับว่าการเล่นกับต้นไม้อาถรรพ์นั้นอาจเป็นการปลุกวิญญาณที่อาฆาตขึ้นมา ขณะที่พวกเขาเริ่มเตรียมตัวเดินทางออกจากป่าเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากรอบทิศทางพื้นดินเริ่มสั่นเล็กน้อยราวกับว่ารากของต้นไม้กำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆพวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่กระจายมาจากต้นไม้รากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิงเริ่มเคลื่อนไหวเองช้าๆและเหมือนจะตามล่าใครบางคนในกลุ่ม หนึ่งในพวกเขาตัดสินใจวิ่งหนีออกไปจากป่าแต่รากไม้ที่เหมือนจะมีชีวิตก็กระโจนขึ้นมาจับข้อเท้าของเขาไว้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจไม่ได้หนีจากวิญญาณอาฆาตที่ถูกปลุกขึ้นมาง่ายๆทันทีที่รากไม้พันรัดข้อเท้าของหนึ่งในกลุ่มทุกคนก็รู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่เคยคิดไว้รากไม้นั้นแน่นและแข็งแรงราวกับว่ามันมีชีวิตวิญญาณที่ถูกฝังใต้รากไม้ค่อยๆปรากฏขึ้นจากดินเงาร่างของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวใบหน้าของวิญญาณเหล่านั้นบิดเบี้ยวไปด้วยความทุกข์ทรมาน เพื่อนที่ถูกจับอยู่พยายามจะดิ้นหนีแต่ยิ่งเขาดิ้นมากเท่าไรรากไม้ก็ยิ่งบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปในกลุ่มคนที่เหลือยืนดูด้วยความสั่นสะท้านรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังถูกจับตามองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบเยือกเย็นก็ดังขึ้นจากทิศทางของต้นไม้ เจ้าจะต้องจ่าย ทุกคนหันไปมองที่ต้นไม้ใหญ่มันดูเหมือนมีบางสิ่งที่มืดมนและน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในรากลึกของมัน วิญญาณที่เคยถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ถูกปลุกขึ้นมาและพวกมันไม่ยอมให้ใครหนีไปง่ายๆ เพื่อนที่ถูกจับโดยรากไม้เริ่มรู้สึกถึงพลังของวิญญาณที่เริ่มกดดันเขาเขาได้ยินเสียงกระซิบและรู้สึกถึงความโกรธของวิญญาณที่ถูกประหารเขารู้แล้วว่าไม่สามารถหนีจากคำสาปนี้ได้ ขณะที่เขาตะโกนขอความช่วยเหลือคนในกลุ่มพยายามจะช่วยดึงเขาออกมาจากรากไม้ที่จับแน่นแต่ทุกความพยายามกลับไร้ผลความโกรธแค้นของวิญญาณทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกำลังหลุดพ้นจากการควบคุม ทันทีที่รากไม้พันรัดข้อเท้าของหนึ่งในกลุ่มทุกคนก็รู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวกว่าที่เคยคิดไว้รากไม้นั้นแน่นและแข็งแรงราวกับว่ามันมีชีวิตวิญญาณที่ถูกฝังใต้รากไม้ค่อยๆปรากฏขึ้นจากดินเงาร่างของพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวใบหน้าของวิญญาณเหล่านั้นบิดเบี้ยวไปด้วยความทุกข์ทรมาน เพื่อนที่ถูกจับอยู่พยายามจะดิ้นหนีแต่ยิ่งเขาดิ้นมากเท่าไรรากไม้ก็ยิ่งบีบแน่นขึ้นเรื่อยๆความหวาดกลัวเริ่มแพร่กระจายไปในกลุ่มคนที่เหลือยืนดูด้วยความสั่นสะท้านรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังถูกจับตามองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบเยือกเย็นก็ดังขึ้นจากทิศทางของต้นไม้ เจ้าจะต้องจ่าย ทุกคนหันไปมองที่ต้นไม้ใหญ่มันดูเหมือนมีบางสิ่งที่มืดมนและน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในรากลึกของมัน วิญญาณที่เคยถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้ถูกปลุกขึ้นมาและพวกมันไม่ยอมให้ใครหนีไปง่ายๆ เพื่อนที่ถูกจับโดยรากไม้เริ่มรู้สึกถึงพลังของวิญญาณที่เริ่มกดดันเขาเขาได้ยินเสียงกระซิบและรู้สึกถึงความโกรธของวิญญาณที่ถูกประหารเขารู้แล้วว่าไม่สามารถหนีจากคำสาปนี้ได้ ขณะที่เขาตะโกนขอความช่วยเหลือคนในกลุ่มพยายามจะช่วยดึงเขาออกมาจากรากไม้ที่จับแน่นแต่ทุกความพยายามกลับไร้ผลความโกรธแค้นของวิญญาณทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกำลังหลุดพ้นจากการควบคุม เงาที่ปรากฏขึ้นจากรากลึกของต้นไม้เต็มไปด้วยความโกรธที่ทวีคูณมากกว่าวิญญาณใดๆที่พวกเขาเคยพบเห็นเงานั้นสูงและเต็มไปด้วยความน่ากลัวหน้าตาของมันบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาตที่เก็บสะสมมานานเสียงกระซิบที่เคยเบากลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องดังสนั่น เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้นจากข้า วิญญาณนั้นตะโกนด้วยเสียงที่ก้องไปทั่วป่า เพื่อนที่พยายามขอโทษและทำพิธีบูชาพยายามจะถอยหลังด้วยความหวาดกลัวพวกเขาคิดว่าของบูชาและคำขอโทษจะเพียงพอที่จะสงบวิญญาณอาฆาตเหล่านี้แต่มันยังไม่เพียงพอวิญญาณที่ปรากฏนี้ไม่สามารถถูกปลอบประโลมได้ด้วยคำขอโทษหรือการบูชาใด ฮ่าฮ่า รากไม้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอีกครั้งพยายามจับพวกเขาไว้และเงาดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงความหมดหวัง เราต้องทำยังไง หนึ่งในพวกเขาตะโกนออกมา แต่ในขณะนั้นเองหนึ่งในเพื่อนกลุ่มเดียวกันจำเรื่องเล่าของผู้เฒ่าที่เคยพูดถึงวิญญาณนี้ ได้วิญญาณนี้เคยเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกประหารอย่างไม่เป็นธรรมหากจะทำให้วิญญาณนี้สงบได้พวกเขาต้องคืนความยุติธรรมให้กับเธอ เราต้องทำให้เธอได้รับความยุติธรรม เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความหวัง ทุกคนหันไปมองต้นไม้ใหญ่และพยายามสื่อสารกับวิญญาณนั้น พวกเขาสัญญาว่าจะนำเรื่องราวความอยุติธรรมของเธอไปบอกกล่าว และทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านรับรู้ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นเองลมที่เคยพัดอย่างรุนแรงเริ่มสงบลงเล็กน้อยเงาร่างของวิญญาณที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเริ่มชะงักราวกับว่าคำสัญญานั้นทำให้เธอเริ่มพิจารณา แต่เวลาของพวกเขากำลังจะหมดลงวิญญาณจะเชื่อหรือไม่ยังไม่แน่ชัด และพวกเขายังต้องหาวิธีที่จะแก้ไขความผิดในอดีตที่ถูกลืมไปนี้ให้ได้ วิญญาณที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวยืนเงียบครู่หนึ่ง หลังจากที่หนึ่งในกลุ่มสัญญาว่าจะคืนความยุติธรรมให้กับเธอลมที่เคยพัดแรงกลับเริ่มสงบลงเล็กน้อย แต่ความโกรธที่สะสมมานานของวิญญาณยังไม่จางหาย เจ้าจะทำอย่างไรเพื่อชดใช้ความผิดนี้ วิญญาณเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มจึงก้าวออกมาอย่างกล้าหาญ พวกเราจะนำความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปบอกชาวบ้านเจ้าถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม และพวกเราจะทำให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ วิญญาณฟังคำสัญญาอย่างเงียบๆ แต่ดูเหมือนว่าเธอยังไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใจพวกเขาดี หรือไม่รากไม้ยังคงขยับเล็กน้อยราวกับว่ามันพร้อมจะจับพวกเขาไว้อีกครั้งถ้าคำสัญญานี้ไม่เป็นจริง ถ้าพวกเจ้าล้มเหลวเจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับข้าอีกครั้ง และครั้งนี้จะไม่มีใครรอด วิญญาณกล่าวด้วยเสียงเยือกเย็น ทันใดนั้นรากไม้ที่เคยบีบรัดก็คลายออกพวกเขารู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะได้รับหากไม่สามารถทำตามคำสัญญานั้นได้ชีวิตของพวกเขาจะจบลงด้วยความน่าสะพรึงกลัว เมื่อวิญญาณค่อยๆหายไปพวกเขาทั้งหมดต่างพากันรีบกลับไปที่หมู่บ้าน พร้อมกับความรู้สึกหนัก อึ้งพวกเขาต้องหาทางเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับวิญญาณที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และคืนความยุติธรรมให้กับเธอ ไม่กี่วันต่อมาพวกเขาได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับการประหารที่ไม่เป็นธรรมและนำเรื่องราวไปเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่า พวกเขาได้ทำผิดพลาดในอดีตและทำพิธีขอขมา เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกลืมไป ในคืนนั้นลมที่เคยพัดแรงในป่าลึกก็เงียบสงบลงราวกับว่าวิญญาณของหญิงที่เคยถูกกล่าวหาได้รับการปลดปล่อยแล้วความเงียบสงบกลับคืนสู่ป่าอีกครั้ง และกลุ่มเพื่อนที่เคยกลัวความตายกลับรู้สึกโล่งใจที่สามารถคืนความยุติธรรมได้สำเร็จ